ตีไปกี่เกมแล้ว
ตอนเดี๋ยวเกมถัดไปอ่ะแล้วตอนจ่ายเงินพี่กุ้งอ่ะอย่าลืมนะว่าทิปพี่ด้วยนะ100
โอ้โห
โอ้โห
แพงกว่าค่าแบตอีก คนไหนว่ามาสิ ฮะ
พี่เชษฐ์ผมพร้อมแล้วมา
เขาอยู่ตรงไหน
เอ้า ว้าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ
มึง เวลากูพูดถึงแบบทำไมกูแบบ ในฝั่งหน้าตลอด
คืออะไรฝั่งนะ
แบบกูยืนฝั่งหน้าตลอด
อ้าว ไม่มันวนได้เขาอาจจะแบบว่าเป็น
คือคนที่เธออยาก
ก็หาไม่เจอ
ไม่เป็นไรหรอกกัดฟัน
ไม่ออก
เนี่ยกู
งั้นรอ
ที่เนี่ยตีติดต่อ
อัดอยู่
โคตรโหด
เดี๋ยวนี้ตู้อย่างเดียวเหรอ
ตาเจี๊ยบหัดเรียนแบบ
อาชีพมึง
ก็ชมไงเนาะ แบบไม่กูตีคู่เขา
เบอร์7
เขาบอกเกมแรกยังเราเล่นไปเลย
เดี๋ยวพี่หาอีกคนหนึ่งก่อน
ครับ ผมก็ไม่ได้เล่นนานครับ นี่มึงกูได้นอนเมื่อวานกูเลยแบบมีแรงขึ้นมาหน่อย
ก็คือไปงอปุ๊บก็กลับมานอนต่อเลย ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยววันนี้มึงเจอแม่มึงด้วยนะ
มาเหรอ
มากินข้าว เดี๋ยวมึง
ก็มาเล่นเกมกับโยนไม่รู้จะพูดอะไรไงนึกออกพอดีบอกว่าอีเต็มมันไม่รับโทรศัพท์เลย
โอ้โห โอ้โห
กูเลยบอกว่าเขาไปง้อแม่กูอยู่มั้ง บอกว่าเขาไปง้อกันอยู่เขาบอกเขางอนกัน
ไม่มันแบบไม่ได้พูดแต่ว่ากูอะพูดเล่นเฉยๆ เพราะว่ามันอยู่ๆมันก็พูดว่าไม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออกูไม่งอนกูไว้อะไรเงี้ย
พวกกูนั่งจิ้นกันเหรอนั่งเรียกเอาอยู่นะจิ้นไป สาววายมันจริงเนาะ แล้วคืออีคนนัดไม่เล่น กูให้
<laughs> ก็ กูหลับไม่รู้เรื่องเลย
แล้วกูโทรหากูอะยศโทรหาก็ไม่รับ
เติ้ ลคู่เสื้อชมพู
คือบอก อีดอกหลับแน่ทรงเนี้ย อีดอก
เมื่อวานเป็นวันที่แบบถึงขั้นพ่อกูขึ้นมาดู
เป็นกูอยากจะโทรบอกพ่อ พ่ออีเต็มมันไม่ตอบหนูมานานแล้วนะ ตั้งแต่ 2-3 ทุ่มแล้วหายไปยันเช้าเลย
จ๊อบ
จนกูนอนทีหลังแล้วกูตื่นก่อนด้วยซ้ำแล้วมันยังไม่ตอบกูเลย
ของพี่สนามฝั่ง
กูตื่นหลังมันอีกนะเว้ย
กูตื่นแต่9 โมงปกติต้องไปแชทที่เต็มแต่มันจะต้องอยู่ใน noti อยู่แล้ว วันนี้ทำไมไม่มี แล้วกูเข้าไปดูอีเหี้ยนี่ยังไม่อ่านเลย
กูเพิ่ งตื่น
ฮะตัวเองฮะ
ก็เอฟมึงลองจับตุ่มตรงนี้ดิ
เบนขอชิป
เนี่ย
เออ
คืออะไรอ่ะ
เบน
ตอนแรกอ่ะแม่งบวมขึ้นมาเท่านิ้วเนี้ย
โคนเอลิน
บวมขึ้นมาเท่านิ้วนี้
โคนเอลินสนาม
ความหนานะเท่านิ้วนี้เลย กูนอนไม่พอ
มันคืออะไร
แบบนอนพักผ่อนไม่พอแล้วเห
มันเรามันคืออะไร
มือนร่างกายมันฟ้องอะเหมือนว่าแบบไม่ไหวแล้วนะอะไร
แล้วมันจะเป็นขึ้นมาเลยเหรอ
เหมือนร่างกายมันฟ้องก็แบบอดนอนเยอะๆอะ
มันแล้วแต่ปะแต่
แล้วแต่คนด้วยเออ แต่อย่างของกูอย่างเงี้ยกูอดนอนแบบเยอะแล้วบวกกับ
มา
แล้วมันจะหายเอง
ว้ายวิ่ง
ถ้าพักผ่อน
ว้ายเดี๋ยว
แต่ดีแล้วที่ไอ้ฝ้ายไม่มา ไม่งั้นมันคู่กูชิบหายแน่นอน
ลงเลยเหรอใช่ค่ะสีม่วงนะคู่เสื้อดำ ให้พี่อาร์ตแทนแล้ว ใช่อาร์ต
Right this man
เต้เบอร์5ค่ะคู่พี่แพร
<laughs> ดู ดู ไม่ดูกับแม่
เฮ้ยเฮ้ย ปล่อยไหม
สนาม5
กูเล่นไปหลายเกมแล้วนะกูเหนื่อยแล้วนะ
เสียเหรอ
อ่ะกูเหลือเท่าไหร่2 4 6 7กูหมดแล้วอ่ะเพื่อน
กูว่าหมดแล้วเกมเดียวเนี่ย
คุณกลับไปนานเหลือเกินนะ
ไม่ไปตากผ้าด้วย
แล้วทำไมถึงไม่เอาไม้มาเลย
เดี๋ยวมันโดนความร้อน
ก็มันก็ถือมาได้ปะ กระเป๋าก็มี
ต้องถนอม
ก็หนอมเหี้ยเลย กระเป๋าก็มีก็ถือมาดิ
มันหนัก
โอ้โหทำอย่างกับมึงเดินมา มึงก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปมาไอ้ริวก็ไปส่ง
เกินไปเดินมาเรียน
เหนื่อยอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ มีเจ็บเจ็บ
เฮ้ยพักก่อนใช้ก่อนนะ อย่าเพิ่งนะ
เอาละคอมปูคุณน่ะ
รอก่อนพักก่อน เจเดินมาหนัก
ไหนนะ ของหนักเลยเหรอ ไม่แน่หนักแค่หนักว่ะ หนักชิบหาย
ว่าคนเอาลูกเอาชิ้นมาให้ยื่นมือ พี่กุ้ง
โอ้ โหเขาปั่นโคตรดีเลย
เราก็เพิ่งหัดเล่น
โอ้โหมึงเล่นมานานละ หัดเล่นนั่นกูค่ะ โอ้โห เห็นปะ ไอ้เหี้ยพลิกเน็ตด้วยข้ามได้ไงแหว ก็ของสวยนะ จริง กูอยากได้กระเป๋าเป้กูจะดู
เฮ้ยเอาจริงเหรอ
ไม่กูอยากแบบเอามาไว้ขี่มอเตอร์ไซค์ไงมันแบบ
มันไม่ได้
มันไม่ได้